สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโชคอารีปรานบุรีนะครับ วันนี้เราจะมาลองชิมข้าวขยำปูที่เป็นเมนูขึ้นชื่อของที่ร้านนะครับ ขอกล้องมาดูใกล้ๆเลยครับ จะเป็นข้าวนะครับปรุงรสแล้วก็มามีกระเทียม หอมแดงปูครับมีไข่ปู นะ มีลูกโดดเล็กน้อยนะครับ เรามาลองชิมกันนิดนึงว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะ เอาเอาเครื่องเอาติดเครื่องมาด้วยนะ ออกเปรี้ยวๆเค็มๆเหมือนกิน เหมือนกินน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย คือกินคำนี้ถ้าไม่ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยนะครับ อร่อยมากอร่อยมาก แล้วก็เมนูที่แนะนำอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ร้านโชคอารี ก็คือ ปลาหมึกทอดน้ำปลาจะเป็นปลาหมึกเป็นตัวอย่างนี้เลยนะฮะน่ากินมาก แล้วก็กุ้งที่นี่มีความสดมากนะครับ เรามาดูกุ้งกันหน่อยนะฮะ กุ้งที่นี่มีความสดมากนะครับ ถ้าใครไม่ชอบกินกุ้งดิบก็แนะนำว่าเป็นกุ้งผ้าของที่นี่นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ